สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องบ้านลัคกี้2565ทุกทุกท่านทุกคนนะครับผมทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับ วันนี้นะครับผมก็ ยังเป็นวันหยุดอยู่นะครับผมวันอาทิตย์ที่29 ที่28นะครับวันอาทิตย์ที่28เดือน7ปี67นะครับผม ก็นำแนวทางมาฝากมาตอนพี่น้องให้เก่านะครับ เป็นแนวทางของลาวพัฒนานะครับผมสำหรับคลิปนี้นะ ก็ ส่วน งวดที่ผ่านมานะครับผมก็เข้า ในตารางนะครับ6ตัวแตกในตารางนะครับผมเอางวดนี้เดี๋ยวมาตามกันต่อนะครับก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางตัวเลขอะ มาเบิ่งคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดขอบคุณครับ เอาละครับพี่น้องก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางตัวเลขของงวดประจำวันที่29เนี่ยนะครับ กลับมาเบิ่งสรุปนะครับมาดูสรุปของงวดวันที่26นะครับผม ซึ่งงวดวันที่26นะครับเลขที่ออกนะครับ เลขที่ออก9 975048นะครับ975048ข้างบนออก048ข้างล่าง2ตัวออก5850นะครับผมส่วนสปป.ลาวก็97นะครับสปป.ลาว97นะครับผม นี่ครับ ก็ปรากฏว่านะครับผมในตารางนะครับแตก7ตัวนะครับในตารางแตก7 6ตัวแล้วนะครับผมมี7ตัวแต่ว่าแตก6ตัวนะครับแตกทั้งหมด6ตัวแล้วนะครับผมในตารางนะครับ97 50นะครับ48นะครับผม6ตัวแตกนะครับในตารางนะครับ4ตัว ก็50 48นะครับ2ตัวล่างก็50นะครับ เข่าทั้งบนทั้งล่างนะครับในตารางนะครับผม3 6ตัวแตกนะครับผมในตารางนะครับ ส่วน เลขตัวรูดนะครับตัวรูดก็ ให้1กับ147นะครับผมเข้าที่4นะครับเน้นที่4กับ7นะครับเข้าที่4นะครับรูดนะครับผม เป็นรูดบนนะครับรูดบนผมจะให้รูดบนตลอดนะครับ ส่วน จับคู่นะครับจับคู่97นี่โดนไปที่ของสปป.ลาวนะครับ97เข้าที่สปป.ลาวนะครับตรงๆนะครับผมส่วน ทางบ้านเขาก็47นะครับให้47ก็ออก84นะครับ ออก48นะครับ ให้47ออก48นะครับ ให้40ออก50นะครับ นี่ให้51นะครับออก50นะครับผม แอดก็ว่านึกว่าฟันเลข0จะโผล่มาอีกนะครับผม บ่มักเลข0แล้วก็เลยบ่ได้จับลงนะครับผมแต่ว่าให้เป็นตัวกันไว้นะครับ ตัวหนึ่งเป็นหลักนะครับตัวหนึ่งนะครับผมตรงนี้เด่น1กับ0เลือก1นะครับก็เลยพลาดไปนะครับผมต้องขอโทษขออภัย FC นะครับผมจับคู่ไว้บ่ถือนะครับ ส่วน3ตัวนะครับ3ตัว4ตัวนะครับ3ตัวให้740นะครับออก048นะครับออก048นะครับผม ผิดแค่แต้มเดียวนะครับ3ตัวเกือบแตก3ตัวเกือบแตกมาจากว่าจะงวดนะครับผมเฉียดมาทีละแต้มต้องแต้มนะครับ เฉียดมาทีละแต้มนะครับผม เฉียดตัวเดียวนะครับ ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับผม เอาก็แก้ตัวใหม่ครับมาแก้มือใหม่ครับแก้ตัวนะครับ ขอแก้มือใหม่ในรอบนี้นะครับงวดนี้นะครับผมงวดที่วันที่29นี้นะครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ เอาละครับเขามาเบิ่ง แล้วก็อย่าลืมนะครับผมให้กำลังใจแอดเนี่ยนะครับผมให้กำลังใจกันหน่อยนะครับ ให้กำลังใจแอดด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเปิดการมองเห็นนะครับผม แล้วก็ ส่วนท่านที่ชื่นชอบในทางตัวเลขนะครับก็อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะครับกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆตัวเลข เด็ดๆดีๆนะครับผมจากทางช่องนะครับผม กดติดตามนะครับกดติดตามแล้วก็ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้ เบิ่งคลิปต่อเนื่องนะครับผมจะได้ชมคลิปต่อเนื่องนะครับสำหรับ ลาวพัฒนางวดวันที่29เดือน7ปี67นี้นะครับผม เลขในตารางนะครับเลขในตาราง981354นะครับ981354นะครับผม ส่วนเลขที่จะวินนะครับคิดว่าน่าจะวินนะครับก็คือ8135นะครับ8135นะครับผม8135นะครับส่วนตัวรูดนะครับรูด589นะครับรูด589นี่บนนะครับ บนนะครับผม เน้นที่5นะครับเน้นที่5จับคู่นะครับจับคู่35 15 31 39 39แล้วก็18 38นะครับโอ้39นี่มัน58นะครับ โอ้ผิดเลยนะครับผิด อีกแล้วแก้บ่เบิดนะครับ เอานี่ไปอยู่ข้างบนนะครับ ไปอยู่ ตัวเน้นนะครับเป็นตัวเน้นนะครับผม39นี่ลง39นี่มาอยู่ตัวกันนะครับ39นะครับเข้าใจนะครับผม8 8เป็นตัวเด่นนะครับ 58 เป็นตัวเด่นนะครับผม เข้าใจกันนะครับ เด่นนะครับ อันนี้กันนะครับ 39 เข้าใจนะครับผม ส่วนตัวกันนะครับ ตัวกันก็มี 3 39 49 41 45 นะครับ ตัวกันนะครับผม ส่วนตัวเน้นก็ 35 35 15 31 18 38 นะครับ 58 ตัวรองแต่เป็นตัวเด่นนะครับ อยู่ในชุดเด่นนะครับ อยู่ในชุดเด่นนะครับผม ส่วนหลักร้อยนะครับ หลักร้อยก็มี 1 5 8 9 นะครับ เน้นที่ 1 กับ 1 กับ 5 นะครับ 1 กับ 5 นะครับ เน้นที่ 1 กับ 5 นะครับผม 8 9 ตัวรองนะครับ ส่วน 3 ตัวนะครับ 3 ตัวนะครับ 3 ตัวก็มี 158 581 แล้วก็ 583 นะครับ เน้นที่ 158 แล้วก็ อ้าวผิดอีกแล้วครับ 583 ตัวนี้ก็ มันก็ตัวเดียวกันนะครับ 581 158 นะครับ ตัวเดียวกันนะครับผม ส่วน 4 ตัวนะครับ 1583 1593 แล้วก็ 3158 นะครับ 3158 นะครับผม เน้นที่ 1583 นะครับ ตัวเน้น 1583 แล้วก็ 3158 นะครับ ตัวเน้นนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ขอให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้อง แคปหน้าจอไว้แล้วครับ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดใช้วิจารณญาณกัน หลายๆนะครับก่อนจะลงทุนนะครับผมเนาะเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นด้วยนะครับ เลขแอดก็ เฉพาะในตารางนี่มาแน่นอนนะครับ ในตารางมาแน่นอนนะครับ วันนี้อาจจะ สี่ตัวอาจจะมาอีกนะครับสี่ตัวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอให้ทุกคนโชคหมานร่ำรวยถูกหวยเหมือนกันนะครับโชคโชคกันหมันเฮงรวยๆกันนะครับเงินไหลกองทองไหลเข้ากับพอทุกท่านนะครับอย่าเจ็บอย่าจนอย่าขัดสนมีเงินมีทองใช้ตลอดปีและตลอดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ